สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องฟองไปสบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง เฮ้ยมามามากินข้าวกินน้ำน้ำกัน หากควรจะได้กินข้าวเนาะ ข้าวหัวข้าวสวน อาบน้ำอาบใน สุดสิแล้วสิทั่วพี่น้อง วันนี้บนมาพากินข้าวป่านนี้โอ้ยข้าวมาติดมือแท้ นี่ไข่ปลา ปลาทอดพี่น้อง เขาสามารถเป็นก้อนคลอเคเลแท้เขานะ ปน ปนแล้วก็ปลาทอดพี่น้อง ปลาทอด ผัก เกลือต้มบวบต้ม อันดอกแค่ต้มพี่น้อง นั่นขอน้ำกัน ทักทายพี่น้องสุขุสุคนเด้อส่วนกินข้าวกินน้ำกินสุขุสุคนพี่น้อง หิว เบิ่งมือ ไม่ใช่บนเบิ่งมาเลยแล้วพี่น้องเอ้ย เกลือปะ เกลือปลาต้ม ที่เดี๋ยวจะออกไป หานั่งซานเบิ่งเบิ่งสภาพอากาศเป็นจะไป อาหารฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแล้วไปบดอีกแล้ว เราจะออกไปงมหอยกันนะ เขาก็ป้นปลา ปลาทอดหมูทอด อืมน้องเออ อืมน้องเออ หวานคักบวบบวบ คันบดจังสิ อากาศบดจังสิมันเป็นงมหอย เป็นงมหอยงมบัวอันบ่ดีพี่น้องมันหนาว อืมดอกบวบเก็บมาจากสวนมื้อเช้าสดๆหวานคักหวานเนี่ย เพิ่นบอกว่ากินดิบก็ได้มันหวาน แต่ยายบลบ่เคยกิน เมื่อวานยามแลง หลานกับลูกสาวเอาหอยไปขาย คนละสองโล ของน้องจานสองโล ของนี้บนสองโลพากันเฮ็ดกินแล้วเหลือผู้ละสองโลพี่น้อง ก็เลยว่าจงไว้มันก็สิเหี่ยวโอ้มันก็สิจ่อย ก็เลยเขาไปขายคนก็ซื้อดีดีพี่น้อง คนก็สร้างบ่พอกัน โลละสี่สิบบาทหอย ตอนหน่วยน้อยเนาะตัวจะได้โลหนึ่งก็หลายเติบ มีส่วนกันว่าจะไปอีกเป็นยังไงบุ เบิ่งฝนฟ้า มันครึ้ม สำหรับบัวที่ ได้บ่นงมมาก น้องผู้เขาสร้างอยู่ต่างประเทศ เพิ่นสร้างให้แม่ให้เอื้อเพิ่น ยี่สิบโล หัวบัวเดี๋ยวบนคิดว่าคงสิได้เจ้าเดียวน่ะ ก็เลยบ่ได้โพดขาย เพราะว่า บัวที่เขาได้มาเป็นถุงปุ๋ยกับยา พอเขามาล้างออก เขามาล้างเขามาตากมันแห้งแล้วมันจะเบาพี่น้อง มันจะเบา ดอกแค่ แค่แบบไหนมันคือแค่ปลาแค่หน้าพี่น้อง หลายกินข้าวปะ นี่มาหาพี่มาสวัสดีกัน มาสวัสดีกันสิกัน เปาเป็นวันนี้เปาเป็นนักกีฬา มานี่มานี่นี่ดูดูกล้องสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ยกมือด้วย
สวัสดีครับ
วันนี้เปาเป็นนักกีฬา
ไก่
ใช่ มามามันจะฆ่าข้อมึงมึงมึงย้ายเหตุไหนมึง
เอ้า มาจี
นี่นี่เอาเอา โอ้ยพี่ปลารุดปากเลย เหรียญเหรียญมันถีกลางมันถีปาก กลางมันถีปากมึง แม่ป้อนเขาบ่มึงสั่ง บุญป้อนข้าวไหม แกงหัวเงี้ยเนี่ยเป็นน้องแม่ว่าป้อนเขา อร่อยไหม อีกป่ะ กินยัง เดี๋ยวอมข้าว หืม มาคนนี้เสียมาเป่าออกมากวนมากวนโหลดเดี๋ยวหมาก็ได้ ไปมันไปเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้วมันไปเลย ไปเลย อืม มายืนออกกล้องกับคนอยู่นี่แหละ ไอ้บุญมี หวานบวบ มันนี่ไปเห็ดข้างให้ย่อยย้ำยางอยู่ มันดอกบัวเลย กำลังหัวหัว อืม กินข้าวกับเปิ้น ทอดปลา ผักลวกเพิ่นเลยบัดนี้น้อง กินลืมออกเลย กินลืมอิ่มละ หมูขึ้น วัน เสียล้มกับเคอรี่พี่น้องเอ้ยส่งของ ลูกสาวลูกสาวของเขาส่งไปดองของเข้าไปกินเนา ปลายทางบ่ไปส่งหา ปลายทางโทรมามัน แล้วของที่เขาส่งไปเน่าแล้วทำลายขิมแล้ว ให้โทรเขาศูนย์เคอรี่ ลูกสาวส่งปลา ส่งปลาเอียบ ปลาฟิตน่ะ หนู มัม เป็นของสด แต่ว่าเขาฟิตน้ำแข็งไป แล้วก็ใส่ถุงซิปกอดไป ก็ตามเคอรี่เขาบอกนั่นแหละ แต่กองโฟม แล้วก็ลงล้างอีกเทื่อนึง ยังยากหลายขั้นตอนพี่น้อง ส่งของสด ส่งไปแล้วก็ไปส่งให้เขา ของเน่าเสียหาย สองอาทิตย์ มันจะไปเหลือแบบสองอาทิตย์มันโทรมา สองอาทิตย์ยังโทรมาแบบ ของเน่าเสีย ทางเราได้ทำลายเรียบร้อยแล้ว ให้คุณโทรไปเคลม ว่า โทรไปเคลมกับบริษัท ทางบริษัทมันก็มีเงื่อนไขหลายแบบ คุณต้องมี หลักฐาน รูปถ่าย รูปถ่ายของรูปถ่ายสินค้าที่คุณส่ง ก่อนแพ็คหลังแพ็ค แล้วก็รูปถ่ายเสียหาย ของเสียหาย ประเมินราคาสินค้า อืมเป็นเงินจักบาท สินค้าของที่คุณส่งซื้อมาจากไสสลิป สลิปการซื้อขาย โอ้ยหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยให้เปียมาจากไสบัดนี้ เขาบอกไปว่าของ ที่ส่งไปว่าถ้าลูกไว้ เราสินค้าที่ส่งไปอ่ะ ก็เป็นอาหารที่พื้นบ้านที่เขาซื้อพื้นบ้าน ปลาหากิโลโลละร้อยกว่าบาทอ้าว เขาก็บ่ได้มีสลิป บ่ได้มีใบเสร็จการซื้อขายเขาก็ชี้แจงไปแล้ว เจ้าของสินค้าที่มันเสียหายของเสียหาย ต้นทางก็บ่ได้ตีกลับมา ปลายทางก็บ่ได้รับ แต่เขาแจ้งว่าเขาทำร้ายแล้ว อืม มันก็บอกว่ามันรับทราบ ส่งเอ็มส่งอีเอ็มเอส ส่งไอ้ ขอความมาบอกเขาอีกละ มาที่คุณส่งหลักฐานมาเข้มบ่เพียงพอผัดบาอีก โอ้ย เขาแนบรูปแนบนั่นแนบนี่ไปไหม เอามันบอกบ่รู้เรื่องบอกกันยังว่ามันห่างแล้วโอ้มันนั่น ทิ้งไปแล้ว ของเขาทิ้งไปแล้วสิเอามาจะใส่ ถ้าบอกว่าบ่จ่ายก็คือบอกว่าบ่จ่ายโลด บ่รับผิดชอบก็บอกว่ารับบ่รับผิดชอบโลดแล้วให้เสีย ความรู้สึกเถอะเสียอารมณ์เถอะ ยายบลเลยส่งข้อความตอบไปว่าบ่เอาก็ได้ ถ้าเงื่อนไขหลายขนาดนี้บ่เอาก็ได้แต่ขอ โพสต์ประจานแน่ได้บ่ก็วางที่แล้ว โทรมาถามอ่ะ โทรมาถาม อันนี้บ่มีแม่นบ่อันนั้นบ่มีแม่นบ่ อ่าคันซั่นกะ ทางเฮาสิรับเรื่องไว้แล้วก็จะส่ง หน่วยเข้ม ส่งไปแผนกหน่วยเข้ม ว่าสิเป็นจั่งใด ถ้าเป็นจั่งใดสิติดต่อกลับไปภายในสี่ถึงเจ็ดวันมันว่า ของเสียหายในราคาประมาณพันสามพันสี่พี่น้อง แต่ เขาจะรับผิดชอบจะเคลมให้ต่อเมื่อ หลักฐานเขาพร้อม เสียความรู้สึกยัง ยายบลไม่อยากได้ จะโพดประจานเลย ใจหายแห้งไหม อืมอืมอืม กินข้าวอิ่มบ่เป็นพี่น้อง จบก่อนจบก่อน บ่ไหว อีบุญมีก็เปาะเขาเจียเขามึงไปวะเถอะ อืม ราคาพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง กินเข้าไป จมไป <laughs> อากาศ สลัวเหมือน ให้บนสอบไปทงหน้าก่อน เดี๋ยวจังติดตามพี่น้องเอ้ยว่าเฮาจะไปยังไงมาจังไดเด้อบ๊ายบายพี่น้อง